ฟังข่าวพวกเราแล้วก็เอ่อเข้าใจผิดกันหมดเลยนะ
ครับ
เดี๋ยวผมขอช่วยแก้ข่าวหน่อย เขา เอ่อแปดพรรคเขามีมติว่าจะเขาจะไปคุยทั้งทั้งสองฝ่าย แล้วก็หมอชลน่านก็ออกไป เจอพรรคนั้นพรรคนี้ปรากฏว่าประชาชนภายนอกก็มองว่า เพื่อไทยกำลังจะแปรพรรคหรือเปล่าจะเปลี่ยนเปลี่ยนขั้วหรือเปล่า จริงๆไม่ได้เปลี่ยนนะฮะ เพราะว่าผมมองว่าคือถ้าเพื่อไทยตัดสินใจแปรพรรคเมื่อไหร่เนี่ย ผมว่าสมัยหน้าเพื่อไทยก็คงไม่เหลือแน่นอน นะครับ แล้วก็ สมมุติถ้าเกิดโอเคเขาแปรเขาแปรพรรคเปลี่ยนขั้ว แล้วเพื่อไทยเป็นรัฐบาลแล้วมีพลังประชารัฐ รวมไทยสร้างชาติอะไรเข้ามาว่าก็ว่าไปนะฮะ ผมว่ารัฐบาลชุดนี้อยู่ได้ไม่เป็นสุขแน่นอน ผมเชื่อว่าน่าจะไม่เกิดนะครับ การข้ามขั้วไม่ไม่ทราบทุกท่านคิดยังไง
เสาร์อาทิตย์นี้นะคะ ต้องก็ติดตามนะ ติดตามหลังจากที่เมื่อวันศุกร์ใช่ปะ เมื่อวันศุกร์เนี่ยตอนช่วง อ่า ก่อนเที่ยง ทางพรรคก้าวไกลโดยเลขาธิการพรรคก้าวไกล คุณชัยธวัฒน์ตุลาธน ก็ออกมาแถลงว่าตอนนี้พรรคเท่าก้าวไกลก็ถอยจากการเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลและโดยมอบไม้ต่อให้พรรคเพื่อไทยเป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาล อ่ะ อันนั้นก็เป็นกระแสที่เกิดขึ้นตั้งแต่ช่วงเที่ยงของวันศุกร์ พอช่วงเย็นๆของวันศุกร์มันก็มีกระแสขึ้นมาอีก เมื่อมีการเมื่อระหว่างการแถลงข่าวในช่วงเย็นๆเนี่ยนะคะ ที่แปดพรรคเข้ามารวมกันแล้วก็แถลงอย่างเป็นทางการว่าตอนนี้เพื่อไทยจะรับไม้ต่อแล้วก็เขาก็จะดำเนินการเป็น เป็นขั้นตอนเป็นข้อๆ เขาก็แถลงใช่ไหม ข้อหนึ่ง ข้อสอง ข้อสาม เพื่อไทยจะไป เอ่อ คุยกับพรรคการเมืองอื่นๆ ไปคุยกับสว พอคุยเสร็จแล้วผลเป็นอย่างไร ก็จะกลับมาแจ้ง แปด พรรคร่วมที่เซ็น เอ็ม โอ ยู หลังจากจบการแถลงข่าว มันมีเรื่องที่ทำให้ฮือฮาและก็วิพากษ์วิจารณ์ก็คือ พลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวทหัวหน้าพรรคเสรีรวมไทย ซึ่งมีหนึ่งเสียง ในพรรคร่วมเนี่ยนะคะ ก็คว้าไมค์ไปพูดใช่ไหม อันนี้เราคงจะได้เห็นแล้ว เพราะว่ามันก็เป็นกระแสไวรัลในโซเชียล คว้าไมค์ไปพูดค่ะนะคะ แล้วก็พูดถึงเรื่องของเรือล่ม เรือกำลังจะล่ม เอ่อ อยากจะให้ คนหนุ่มเนี่ย คนหนุ่มที่แข็งแรงเนี่ย เสียสละให้คนแก่ให้ผู้สูงอายุไปก่อน ให้เด็กคนชราไปก่อน อะไรประมาณนี้ ก็เหมือน ก็คือพูดก็เปรียบเปรยเหมือนกับว่าอยากให้ก้าวไกลเนี่ยสละให้คนแก่ไปก่อนอะไร โอ้โห เป็นไวรัลมากเลยทีเดียว เพราะว่าการพูดของพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เนี่ยพูดต่อหน้า เอ่อ คุณชัยธวัฒน์ตุลาธน ซึ่งก็ยืนอยู่ กลางวงแถลงข่าวเนี่ย แล้วก็ภาพเนี่ยกล้องก็จับไปที่คุณสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจ ซึ่งยืนอยู่ด้านหลัง คุณสุริยะพูดนะคะ เราไม่ได้ยินเสียงหรอก แต่ทุกคนอ่านปากได้ว่าไม่น่าพูด โอ้โห มันก็เป็นไวรัลตั้งแต่เย็นวันศุกร์ใช่ไหมคะ พอถึงวันเสาร์ นี่วันเสาร์นะ แต่ก็ดูอะ เขาจะทำยังไง หลังจากที่เขาเอ่อบอกว่าเขาจะทำตามขั้นตอน หนึ่ง สอง สาม สี่ ช่วงบ่ายๆของวันเสาร์ก็มีพรรคภูมิใจไทยนำโดยหัวหน้าพรรคคุณอนุทินชาญวีรกุลไปที่พรรคเพื่อไทยใช่ไหมอ่ะไปถึงก็มากันมากันเยอะเหมือนกันนะ มาทั้งหัวหน้าพรรคอนุทินชาญวีรกุล มาทั้งเลขาธิการพรรคคุณศักดิ์สยามชิดชอบ มาทั้งใครนะ มาทั้งคุณอะไรนะ เออมาสี่คนอ่ะ สี่ห้าคนอ่ะนะ เอ่อ เอ่อ แล้วก็มีน่าจะเป็นลูกชายของคุณเนวินด้วยนะ มีลูกชายของคุณเนวินที่เพิ่งเป็นสสสมัยแรกนามสกุลชิดชอบด้วยใช่ไหม อ่า มาถึงก็ อ่า คนก็ถ่ายรูปกันเสร็จก็เข้าไปคุยกันในห้อง พอออกมาก็มาแถลง อ่า คุณอนุทินแถลงก็สรุปว่าไม่สามารถร่วมกับพรรคก้าวไกลได้ ไม่สามารถร่วมรัฐบาลที่มีพรรคก้าวไกลได้ เพราะมีหนึ่งหนึ่งสอง แล้วก็มีแนวทางการทำงานที่ไม่ตรงกัน อ่า นั้นตอนนั้นแต่ก็ฟังแล้วก็ยัง เออ โอเค โอเค ภูมิใจไทยเขาแถลงว่าแบบนี้เสร็จแล้วเขาก็ไปนั่งใน เอ่อ ร้านกาแฟติ้งแลบของพรรคเพื่อไทยที่เป็นคล้ายๆเป็นห้องสมุดเนาะ แล้วเขาก็กินไอ้มิ้นช็อกกันเนี่ยนะ ไอ้มิ้นช็อกช็อกมิ้นเนี่ยนะคะ เสร็จหลังจากนั้นก็มีพรรคชาติพัฒนากล้ามานำโดยคุณสุวัจน์ลิปตพัลลภ พรรคชาติพัฒนากล้ามา เอ่อ แล้วก็เข้าไปคุยกันใช่ป่ะ เข้าไปคุยกันก็ทำเหมือนกันเนี่ย เข้าไปคุยกันเสร็จก็ออกมาแถลง ชาติพัฒนากล้าเนี่ยพูด อ่ะ คล้ายๆกันเหมือนสคริปต์เดียวกันเลยว่าไม่ร่วมกับพรรคที่มีหนึ่งหนึ่งสอง เสร็จแล้วก็ไปมิ้นช็อกกันต่อ ช็อกมิ้นกันต่อ เสร็จตอนเย็นๆใช่ไหมก็มีอีกพรรคหนึ่ง พรรค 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 พรรคอะไรนะ ภูมิใจไทย ชาติพัฒนากล้า และพรรคอะไรอะ คุณแจ็ค คุณปุ๊จำได้ปะ ตอนเย็นๆเป็นพรรค
พลังประชารัฐ
เอ่อ ไม่ใช่ พลังประชารัฐเมื่อวาน วันเสาร์อะค่ะ
อ๋ออ๋อครับ
อ๋อ รวมไทยสร้างชาติ รวมไทยสร้างชาติโดย
รสสชใช่ใช่
โดยหัวหน้าพรรคก็คือคุณพีรพันธ์สารีรัฐวิภาค แล้วก็มีเอกนัฏพร้อมพันธ์ก็มาด้วย มีคุณอะไรนะที่เป็นรัฐมนตรีพลังงาน คุณ คุณที่เป็นรัฐมนตรีพลังงานอยู่พลังประชารัฐก็มาด้วย
สนธิรัตน์เอ้ยไม่ใช่ขอโทษ
เอ่อ
พัฒนพงษ์พันธ์มีเชาฮะ
ที่ เออ ใช่ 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 เออ น่ะ เป็นสสบัญชีรายชื่อก็มา ก็ทำเหมือนกันค่ะ มาถึงนะคะ ก็เข้าไปคุยในห้อง แล้วก็เสร็จแล้วก็มาแถลง ก็พูดเหมือนกัน แต่ที่คุณพีรพันธ์พูดเนี่ยก็ชัดกว่านะ ชัดเจนมากกว่าว่าไม่สามารถร่วมกับพรรค พรรคนั้นได้ เออ ประมาณนี้ ทีแรกก็ไม่เอ่ย เอ่ยชื่อพรรคก็บอกว่าไม่ใช่แค่หนึ่งหนึ่งสองอย่างเดียว อ่า ก็คือหนึ่งหนึ่งสองก็ ก็เป็นหนึ่งในเหตุผล แล้วก็ไม่ใช่แค่ หนึ่งหนึ่งสอง เขาก็พูดว่าพรรคนั้นน่ะ เขาเนี่ยมีแนวทางการทำงานที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง แล้วเขาก็พูดว่า เออ ประมาณเนี้ย แล้วก็ฟัง พอฟังมาสามพรรค ไอ้ตั๊กก็นั่งติดตามอยู่ ตั๊กก็เริ่มแปลกๆแล้ว เอ๊ะ ทำอย่างนี้ทำไมอ่ะ ถ้าเกิดรู้ว่า <chuckles> จะพูดกันตามสคริปต์เหมือนกันเป๊ะๆเนี่ย เอ่อ จะมาคุยกันก็ได้อะนะ จะมากินมิ้นท์ช็อกช็อกมิ้นท์เพื่อจะโปรโมทร้านกาแฟติ๊งแลบก็ได้นะ แต่มาแถลงทำไมไง ก็แถลงทำไมใช่ไหมพี่ใหญ่ พี่ปุ๊ เอ่อ พี่แจ็ค พี่เลาะ แต่ก็เอ๊ะ จะมาแถลงทำไม
มันเหมือนเอาง่ายๆเอาส่วนรวมเนี่ยมามาบีบก้าวไกล
เออ เออ
ว่าเหมือนเหมือนเพื่อนในกลุ่มอ่ะเอ้ยฉันไม่ชอบเธอนะแจ็คฉันไม่ชอบเธอฉันไม่ทุกคนแม่งไม่ชอบเธอหมดเลยอ้าวงั้นแจ็คก็ต้องออกจากกลุ่มเดี๋ยวพี่ถูกป่ะพี่ตา
เออ เออ <chuckles> คือคือคือ
อ่าอันนี้เราคุยแบบ
คือ คือเอาเพื่อนมาด่าเพื่อนอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะ ยืมปากเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
เออ ก็ก็ตาพี่ตาบอกเนี่ยอยากให้แจ็คอยู่นะแต่ปุ๊ก็ไม่ชอบแจ็ค
<chuckles> เออ เออ
ใหญ่ก็ไม่ชอบแจ็คหนึ่งก็ไม่ชอบแจ็ค คุณดำรงก็ไม่ชอบแจ็คเพราะงั้นก็ก็ผมก็ต้องพิจารณาตัวเองใช่ไหมพี่ตา
<chuckles> <chuckles> เออ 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 ต้องแบบว่าเออเออ
ใช่ครับ
อย่างนั้นแจ็คก็ไม่อยู่แล้วอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะ
เออใช่ไหมพี่
พี่พี่ตาพี่แจ็คถามหน่อยถ้าเกิดว่าถ้าเกิดว่าผมไปผมไปทานช็อกมิ้นท์กับกิ๊กให้ภรรยาเห็นภรรยาจะว่าไหม
แต่พี่ตาบอกโอ๊ย
เออ ก็อันนั้นแหละ เพราะ มันเป็น ตั๊กก็เออ คือแรกๆเนี่ย ตั๊กก็ตั้งความหวังกับเพื่อไทยนะว่าโอเค เขาทำกันแบบเปิดเผยนะ เอ่อ เอามาคุยกันเปิดเผยแล้วก็แถลงไง พอมาถึงเมื่อวานนี้ เออ เหมือนเดิมค่ะ บทเดิมอีกแล้ว บทเริ่มจาก เริ่มจากพรรคอะไรนะเมื่อวานเนี้ย เอ่อ อ๋อ ชาติไทยพัฒนา ชาติพัฒนาคุณวราวุฒิศิลปะอาชาก็นำทีมมา มาทั้งคุณนิกรจำนงเลขาธิการพรรคอะไรอย่างเงี้ย คือก็ ก็ระดับเฮดเฮดของพรรคมา เสร็จก็แถลงแบบนี้อีก เออ ไม่เอาก้าวไกล ทำงานร่วมกับก้าวไกลไม่ได้ เออ แล้วก็พลังประชารัฐก็มาอีกใช่ป่ะ ช่วงเย็นๆ พลังประชารัฐมานี่เรื่องใหญ่เลย เพราะว่ามีทางด้านของกลุ่มทะลุวังนะ โดย เอ่อ น้องหยกอ่ะ น้องหยกมาถึงก็เขาเรียกอะไรนะ มา มาสาดแป้งใช่ไหม มาสาดแป้งใส่ ก็เลยทำให้การแถลง อ่า ทำไม่ได้ การแถลงเหมือนที่เขาทำกันมา สี่ห้า พรรคทำไม่ได้ พลังประชารัฐก็กลับ ไปที่พรรค แล้วก็ไปแถลงที่พรรค เนื้อหาการแถลงก็เหมือนกันค่ะ เหมือนกันว่าไม่เอาก้าวไกล คือทีแรกเราก็ว่า เออ จะ เอ่อ เพื่อไทยก็ทำแบบนี้มันก็ดีนะ เอ่อ ตรงไปตรงมา ประชาชนก็เห็นว่าคุยอะไรกันแถลง แต่พอแถลงแล้วเหมือนสคริปต์มาเป๊ะๆอ่ะ เหมือนมีคนเขียนสคริปต์มาให้พูดอ่ะ เราก็ เอ๊ะ ทำอย่างนี้ทำไมวะ อะไรอย่างเงี้ยล่ะค่ะ อ่ะก็เล่าให้ฟัง
คุณตะคุณตะ
ค่ะ
ผม เอ่อผมคิดไม่ต่างจากคุณตะจากคุณแจ็คเลยฮะ
ค่ะ
ทีนี้เราคงมองเป็นสองสองสถานการณ์ เอ่อสถานการณ์แรกก็คือคงเป็นเตรียมการไว้ก่อนเพื่อที่จะ ตอกย้ำว่า คุณเนี่ย เป็นคนที่ไม่มีใครชอบเลย เหมือนพี่แจ็คยกตัวอย่างเมื่อสักครู่เนี่ยนะครับ เพื่อที่จะให้ให้สังคมได้เข้าใจว่านี่คือเรื่องจริงนะ แล้วก็ทุกคนออกมา พูดชัดเจนละทุกคนครบทุกคนละทุกพรรคละ อันที่สองเนี่ยผมคิดแบบแบบคนบริสุทธิ์นอนเซนส์นะครับ เออผมคิดว่า ถ้ามองให้ลึกๆเนี่ยมันคงไม่ได้เจรจากันเป็นชั่วโมงชั่วโมงแค่เรื่องนั้นแล้วไปกิน ไปกินช็อกมิ้นท์อย่างเดียวนะฮะ <coughs> ผมก็จะว่าคงจะมีเนื้อในอยู่พอสมควร แล้วก็ อย่างที่บอกให้พี่แจ็คก็เคยเล่า ให้ฟังว่า
มันมีเนื้อในที่เขา
ในสภาเนี่ย ด่ากันแทบตาย
พี่จะพี่ใหญ่มันมีเนื้อในที่เขาคุยกันแต่เขาไม่แถลงถูกปะ
ใช่ใช่ใช่เยอะเลยแหละทีนี้
อืม เยอะเลยใช่ไหมอืม
คือเหตุผลที่ผมพูดงี้เพราะว่า การเมืองเนี่ยมันเป็นเรื่องของของอำนาจมันเป็นเรื่องของ ไม่มีมิตรแท้และศัตรูที่ถาวรในทางการเมืองตำรารัฐศาสตร์เล่มเล่มแรกเนี่ยก็ได้สอนเอาไว้แบบเนี้ย ดังนั้นภาพที่เราเห็นประจำบ่อยๆเวลาไปสภา เวลาไปให้ข้อมูลที่กรรมาธิการผมก็เจอบ่อยๆด่ากันแทบตายเถียงกันแทบตาย แต่สุดท้ายก็ยังนั่งกินข้าวกันมานั่งคุยกันหัวเราะต่อกระซิก นะครับ <coughs> อย่างนี้มันเป็นเรื่องปกติ ฉะนั้นผมคิดว่าเรื่องเรื่องนี้เนี่ยมันน่าจะเป็น scenario ที่สองก็คือสถานการณ์ที่สอง ซึ่งเขาไม่บอกเราหรอกว่าเขาไปพูดอะไร แต่ว่า ยังไงก็ตาม <coughs> ผมยังยืนยันนะ ถ้ามองแบบประชาชนข้างนอกมองเข้าไปเนี่ย เวลาเนี้ยเพื่อไทยเปลี่ยนขั้วไม่ได้ ยกเว้นมีอยู่เรื่องเดียวคือ เอ่อถ้า ก้าวไกล จะตัดสินใจกระโดดออกจากเรือลำนี้เองเนี่ย ก็เป็นเรื่องของก้าวไกลแต่ว่าในขณะเดียวกันเนี่ยผมเชื่อว่า คนของก้าวไกลเองก็ไม่น่าจะแฮปปี้ละ ฉันอุตส่าห์เลือกนายมานะอยากให้นายมาบริหารประเทศแต่นายก็ตัดสินใจตัดช่องน้อยแต่พอตัว ออกไปเป็นฝ่ายค้านอันนี้ผมว่าคนที่เป็นด้อมส้มก็ตามอาจจะไม่แฮปปี้ ในเดียวกันเนี่ยมันก็เหมือนกับ ภาษา ภาษาชาวบ้านอ่ะคือมัน อะไรนะตาตาอยู่ก็เอามาคว้าไปกินเป็นต้น ซึ่ง ในเมื่อเขามีโอกาสแล้วเนี่ยอย่างน้อยๆเขาก็น่าใช้โอกาสนี้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดต่อ ต่อต่ออ่าต่อนโยบายของพรรคเขาที่เขาจะได้ทำงานเป็นต้นอันนี้ผมคิดแบบนี้นะครับครับผม
คือตอนนี้พี่ใหญ่ทุกท่านครับมันมันมีเรื่องของการความคิดสองด้านคงไม่ต้องไปพูดถึงเสียงข้างน้อยนะ หนึ่งก็คือเสียงเรียกร้องอย่างเช่นพี่ปุ่นหรือว่าคุณกันทวีอะไรก็ตามหลายๆท่านเนี่ยก็จะมีเรียกว่าทาง หลายคนในก้าวไกลก็คือเสนอว่าถ้ามันไม่ได้จริงๆเนี่ย ก็
วันนี้อ่ะ
ก็ยื้อไปจนสิบเดือนนะครับอันนี้คือความคิดที่หนึ่งความคิดที่สองคือไม่ได้แล้วก้าวไกลจะต้องไปทำไงก็ต้องตั้งให้ได้
สวัสดีครับ
อันนี้เป็นความคิดที่ขัดแย้งกันสองอย่างนะครับพี่ใหญ่คิดว่าไงถ้าให้เลือกระหว่างเอาละรอมาเก้าปี
ไม่มีข่าว
ก็รอไปสิบเดือนถูกไหมฮะหรือสองก็
เอาเลยฮะ
ข่าวเป็นไม่มี
คือ
มีไทยรัฐกับเดนิวครับ เทียบเลยครับ
ครับผมพี่แจ็ค
คือผมว่าอย่างนี้พี่ปู สิ่งที่เขาทำเมื่อวานเนี่ยเขาเรียกพิธีกรรม นะฮะเขาคงคุยอะไรกันมาเรียบร้อยหมดแล้วล่ะครับพี่ปูครับ ฮะ นะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งถ้าจะพูดอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยก็จะบอกว่าที่พี่ใหญ่ว่าเมื่อกี้ก็ว่าก้าวไกลเนี่ย ก็ได้ฉันทามติจริงๆมันก็คะแนนมันก็ร้อยห้าสิบเอ็ดนะพี่ใหญ่นะจากห้าร้อยคะแนนนะนะพี่ใหญ่นะ ตอนนี้มันก็อยู่ที่ของบ้านเราเนี่ยใครรวบรวมเสียงข้างมากได้มากที่สุด ก็จะได้นะครับผม อันนี้ผมว่าอีกฝั่งหนึ่งก็คิดอย่างนี้ งานนี้สรุปพี่ใหญ่ก้าวไกลโดนผลักเป็นฝ่ายค้านแน่นอนพี่ นะครับ
เชื่ออย่างที่พี่แจ็คพูดนะผมผมยังไม่เชื่ออย่างนั้น ผมคิดว่าสถานการณ์สถานการณ์จะเปลี่ยนไปแล้วผมก็ไม่คิดว่า สถานการณ์เนี้ยมันจะทำมันจะเป็นผลดีต่อการเมืองไทย คือการเมืองไทยเนี่ยมันมันผิดฝาผิดตัวมานานแล้ว เอ่อถ้าตราบใดระบบการปกครองระบอบประชาธิปไตยของไทยอันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขเป็นประมุขเนี่ย
พิมพ์ลง
เอ่อเสียงส่วนใหญ่ของประชาชนเลือกมาแล้วไม่ได้เป็น รัฐบาลไม่ได้มาบริหารประเทศ แล้วมาเกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำอีกซ้ำแล้วซ้ำอีกหกสองเกิดขึ้นครั้งนึงครั้งนี้หกหกเกิดขึ้นอีกครั้งนึงแล้วมันจะสักอีกกี่ครั้งที่ประชาชนเขาจะมีความรู้สึกว่า เสียงของเขาเนี่ยมีได้มีความหมายต่อการบริหารงานประเทศ ทำยังไงเขาที่จะได้แสดงออกซึ่งซึ่งอำนาจที่แท้จริงของประชาชนและให้เขาได้สามารถ ให้คนที่เป็นเขาไว้ใจเนี่ยไปบริหารประเทศ ผมว่ามันไม่สะท้อนโดยตรงอ่ะแต่ถ้ามันเป็นแบบนี้เนี่ยก็เท่ากับว่าประเทศไทยยังอยู่ในระระ ระบอบคณาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุข ก็คือใช้คณะบุคคลบริหารประเทศซึ่งอันเนี้ย เป็นเป็นความเลวร้ายของของระบอบประชาธิปไตยไทยฮะนี่ผมคิดว่า คือถ้าเกิดแบบนี้อีกนะ ผมคนหนึ่งแหละผมก็คงจะออกตัวบอกว่าผมคงไม่เห็นด้วยแล้วก็ผมคงจะต้องทำทุกวิถีทางเพื่อไม่ให้ สิ่งนี้ไม่เกิดขึ้นผมต้องการจะสะท้อนให้เห็นภาพประชาธิปไตยที่แท้จริงของคนไทย มันถึงเวลาแล้วมั้งฮะเพราะว่า ประเทศไทยมันมันเป็นแบบนี้มานานแล้วว่าพี่แจ็คนะฮะมัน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 เราจะปล่อยให้แบบนี้มันไปอยู่แบบนี้ไม่ได้ฮะครับ
คุณสรัญยูค่ะ คุณสรัญยูคอมเมนต์ว่า การสำรวจจากโพลในเพจดราม่าแอดดิกประชาชนที่เลือกก้าวไกลและเพื่อไทยเขารอได้นะครับ สิบ เดือน เออ มันก็มีแนวคิดว่าไม่ต้องตั้งมานะรัฐบาลเนี่ย รออีก สิบ เดือนให้สวหมด เอ่อ ไอ้ ไอ้ ไอ้เนี่ย หมดไปก่อน อะไรอย่างเงี้ย รอสิบเดือนได้นะ
บทเฉพาะการบทไปก่อนใช่ไหมพี่ตา
อ่า ใช่ใช่ บท บทเฉพาะการสวปีสิบเนี่ย
ก็ก็เป็นอีกวิธีคิดวิธีหนึ่งก็เป็นอีกวิธีคิดวิธีหนึ่งแต่จริงๆแล้วมันคงมีอีกหลายวิธีนะฮะคือคืองี้ผมมองเรื่องหนึ่งหนึ่งสองนะเอ่อคุณตะสมมุติว่าถ้าเกิดเขามองด้วยความบริสุทธิ์ใจว่าหนึ่งหนึ่งสองมันคืออุปสรรคมันเหมือนกับเราคุณตะจะไปเชียงใหม่อ่ะ
มันควรจะรอสิบเดือนไหมคะ เออ มันไม่ใช่หนึ่งหนึ่งสองแล้วพี่ใหญ่ตอนนี้
กลับบ้าน ครับ
ถ้าเราฟังที่เขาแถลงห้าหกพรรคเนี่ยเขาก็บอกว่ามันไม่ใช่หนึ่งหนึ่งสองแล้วมันคือไม่
ครับ ครับ
ก้าวไกล
คือไม่เอาก้าวไกลก้าว
ครับ
ไม่
ไกลเนี่ยคือนักการเมืองพันธุ์พิเศษพันธุ์ที่ไม่เหมือนพวกเขา
เออ
นะฮะเพราะฉะนั้นทำงานด้วยกันไม่ได้นะครับเขาเลยไม่เอาก้าวไกลครับพี่ตาพี่พี่ใหญ่ครับ
อืมคือตอนนี้เหมือนเหมือนเขาไม่ได้พูดหนึ่งหนึ่งสองแล้วนะคะคือเขาไม่เอาก้าวไกลแล้วค่ะตอนนี้
อย่างอย่างนี้มันอค อย่างนี้มันอคติแล้วคือสมมติว่าเอ้ยผมไม่ชอบหน้าคุณอ่ะคุณแจ็คผมไม่ชอบหน้าคุณอ่ะผมหมั่นไส้คุณอ่ะเอ้ยอย่างนี้มันมันใช้ในสังคมไม่ได้ไม่รู้ใครหมั่นไส้ใครแต่นี่ถ้าเรามองว่าผมผมไม่ชอบคุณเพราะคุณมีความคิดที่แตกต่างในทางการเมืองที่แตกต่างจากผมเนี่ยเนื่องจากเหตุผลหนึ่งสองสามสี่ห้าถ้าคุณบอกเหตุผลไปประชาชนทั้งประเทศรับทราบเข้าใจเขาก็จะเชียร์พี่แจ็คถูกไหมฮะแต่ถ้าเกิดคุณบอกว่าผมหมั่นไส้คุณเนี่ยแต่ที่ถ้าเกิดบอกว่าหนึ่ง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 สองผมก็จะบอกว่าถ้าเป็นหนึ่งหนึ่งสองเนี่ยมันเหมือนกับคุณต้าจะไปเชียงใหม่อ่ะคุณต้าไปเครื่องบินผมไปผมไปรถนะครับผมขี่จักรยานไปพี่แจ็คขี่มอเตอร์ไซค์ไปนะครับพี่อำลงขี่รถยนต์ไปผมว่ามันไปได้ทั้งหลายที่หลายหลายวิธีอ่ะดังนั้นวิธีการที่ทำให้คนทั้งด้อมส้มหรือคนที่มีความคาดหวังว่าจะมีการพูดเรื่องหนึ่งหนึ่งสองในทางที่ถูกที่ผมพูดมาหลายทีว่าคนสองคนมองไม่เหมือนกันน่ะคนหนึ่งมองว่าเป็นการโหนเจ้าเอาเจ้าลงมาต่ำนะครับทำสร้างความเสื่อมเสียให้กับพระองค์อีกกลุ่มหนึ่งบอกเองล้มเจ้าเองเป็นคนที่คิดไม่ดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ทำไมไม่มีการพูดเรื่องนี้อย่างจริงจังล่ะครับผมก็คิดว่าถ้าเป็นแบบนี้เนี่ยนะครับเขาไม่กล้าพูดออกมาตรงๆเพราะเขาคิดในแง่ลบหรือเปล่าหรือเขาไม่ไม่ไม่อยากพูดเรื่องนี้หรือไม่พูดดีกว่าอันนี้อันนี้เดาไม่ออกจริงๆครับว่าก้าวไกลตอนนี้คิดอะไรอยู่
พี่ใหญ่ครับ
นี่ถ้าเกิดสถานการณ์เป็นอย่างนี้นะฮะยิ่งสถานการณ์เป็นอย่างนี้ก็ยิ่งทำให้ก้าวไกลไม่อยู่ในฐานะที่ที่มีความปลอดภัยอีกต่อไปนะครับ
พี่ พี่ใหญ่ครับเลือกตั้งครั้งเนี้ยก้าวไกลเนี่ยเขาเล่นไพ่ได้หลายเล่นไพ่ได้หลายหน้าคือเป็นฝ่ายค้านก็ได้เป็นรัฐบาลก็ได้เขาไม่ได้อยากเป็นรัฐบาลเลยพี่ใหญ่นะครับเพราะนั้นก็เล่นเกมได้สุดๆได้ทุกอย่างทำไมเราไม่รู้เราคนแบบปุถุชนเนี่ยพี่ใหญ่เรารู้ว่าอันนี้เป็นอุปสรรคไปไม่ได้นะครับเราก็ต้องเปลี่ยนอุปสรรคเราก็ต้องขจัดอุปสรรคไปใช่ไหมครับแต่เขายืนยันเนี่ยเขาไม่เป็นรัฐบาลก็ได้แต่เขาหวังว่าคราวหน้ามาเนี่ยเขามาเต็มเต็มแน่นอนคะแนนเข้ามาเต็มเต็มแน่นอนเขาอาจจะปล่อยครั้งนี้ไปก่อนเพราะฉะนั้นสังเกตไหมฮะก้าวไกลไม่เคยลดลาวาศอกเลยนะครับเขายันอย่างนี้อยู่ตลอดนะครับเพราะฉะนั้นผมมีความเชื่อครับว่าเขาเล่นเกมนี้ได้ยาวครับพี่ใหญ่ครับ
ครับ ครับผม ก็ก็เป็นไปได้ฮะแต่ทีนี้อย่างนี้ผมมองในแง่ของภาคเอกชนกันแล้วกัน มันรอไม่ได้พี่แจ็ค พี่แจ็ค รู้ใช่ไหมว่ามันเกิดมันจะเกิดอะไรขึ้นกับบ้านเมืองเราจะเกิดขึ้นกับประเทศเรา เออไม่ว่าจะเป็นโอ้ไม่พูดดีกว่าผมพูดทุกครั้งเลยผมพูดทุกวันเลยแล้วก็ทุกคนก็เข้าใจว่าสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นความ ความเอ่อความเสี่ยงของประเทศที่ที่มันมันจะต้องรีบช่วยกันคนละไม้คนละมือฮะต้องรีบมีผู้นำมาถ้าเกิดรัฐบาลรักษาการเห็นเดี๋ยวผมบอกว่า วันนี้คุณเป็นรัฐบาลรักษาการจริงคุณก็ต้องออกมาแถลงข่าวออกมาทำอะไรก็ได้เอลนิโยจะทำยังไงเศรษฐกิจทำยังไงการชะลอคำสั่งซื้อของต่างประเทศจะทำยังไง การช่วยระดมทุนทำยังไง อี อี ซี มันจะเกิดขึ้นได้ยังไงมันมีตั้งหลายวิธีที่ต้องทำ นะครับแต่ผมไม่เห็นคุณทำในเชิงนโยบายออกมาเลยอะ แล้วแล้วตอนนี้เราก็ยังเบอร์เบอร์กันอยู่มอง ขับรถไปข้างหน้านี่ไฟก็ไม่ไฟหน้าก็ไม่ชัด ฝนก็ตกแรงนะครับขมุกขมัว อะไรต่างๆคือมันมีสิ่งที่มันเป็น unexpected เอ่อ factor เนี่ยเยอะมากๆแล้วไม่มีใครออกมาคิดเรื่องนี้เลยครับ นี่คือสิ่งที่ผมเป็นห่วงครับมันจะยาวเป็นสองปีอย่างที่ที่พี่แจ๊คเคยเล่าให้ฟังก็ได้ว่าประเทศเบลเยียมใช่ไหมห้าร้อยกว่าวันใช่ไหม
ใช่
คุณจะเอาสามปีห้าปีก็ได้ไม่ว่าหรอกนะครับถ้าสถานการณ์ปกตินะ แต่สถานการณ์ตอนนี้ไม่ปกติไงครับ
ตอนนี้นะคะก็ได้ยินได้ยินมานะเอ่อเราก็ไม่ confirm ว่าเป็นเรื่องจริงหรือเปล่านะเขาเตรียมกันแล้วค่ะสถานการณ์เนี่ยมันจะเหมือนกับการตั้งรัฐบาลปีสองห้าหกสองก็คือว่าถ้าเกิดว่าเพื่อไทยเนี่ยยังไม่ปล่อยมือจากก้าวไกล ก็คือผลักให้เพื่อไทยกับก้าวไกลเนี่ย ไปเป็นฝ่ายค้านทั้งคู่ค่ะแล้วก็พรรคที่เหลือเขาก็รวมกันจัดตั้งรัฐบาลแน่นอนว่าจะเป็นรัฐบาลเสียงข้างน้อยแต่จำปีหกสองได้ไหมคะพอหลังจากเขาจัดตั้งรัฐบาลได้แล้วเขาก็ มีสสจากพรรคนี่แหละค่ะถ้าพูดตรงๆก็คือพรรคที่ได้อันดับหนึ่งเนี่ย เข้ามาเป็นของเขาค่ะ มันก็จะเข้ามาก็คล้ายๆกับงูเห่านั่นแหละค่ะ มันมีมันมีเสียงตรงนี้มาแล้วนะคะ
ผมผมผมมองแบบนี้ครับคือโอเคเรายังไม่รู้นะว่าเขาคิดอะไร <laughs> เพราะว่าอีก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 ไม่ไม่นานนี้เราก็จะรู้แล้วว่าสุดท้ายผลสุดท้ายจะเป็นยังไง
อืม
แต่อย่างนี้ก็ตามนะฮะเออ หลายคนคิดว่าก้าวไกลเป็นฝ่ายค้านก็ก็ก็ทำงานได้จริงๆผมไม่เถียงหรอกครับเพราะว่าก้าวไกลเองก็เคยเป็นฝ่ายค้านมาแล้ว <coughs> แต่ทีนี้ เออผมกลับมองว่าถ้าก้าวไกล ใช้โอกาสนี้เป็นฝ่ายค้านก็ทำได้ฮะก็ทำได้นะครับหลายคนก็จะบอกว่าโอเคก็รอได้อีกสามปีสี่ปีก็ไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็นไม่ไม่สายไป <coughs> แต่ว่า อย่าลืมนะครับว่าการที่คุณจะเอานโยบายของคุณที่คุณประกาศเอาไว้มาทำให้มันเป็นเป็นเป็นรูปธรรมให้กับประชาชนได้นะคุณต้องเป็นรัฐบาลเท่านั้นครับ คุณจะเป็นฝ่ายค้านไม่ได้ฮะเพราะว่าคุณงบประมาณไม่อยู่ในมือคุณการตัดสินใจไม่อยู่ในมือคุณ กระทรวงทบวงกรมต่างๆเนี่ยไม่อยู่ในมือคุณคุณก็ทำไม่ได้อยู่แล้วครับอันนี้เป็นหลักการธรรมดาปกติปกติเลย ดังนั้น ไม่ได้หมายความว่าก้าวไกล จะพยายามพยายามทุกวิถีทางเพื่อให้ได้เป็นรัฐบาลแต่ความเป็นจริงเนี่ย <coughs> องค์ประกอบต่างๆอย่างที่ผมพูดตั้งนานแล้วว่า ก้าวไกลเองก็ไปสะดุดขาตัวเองแต่ว่าอย่างที่บอกนะฮะ <coughs> การเมืองมัน มันต้องจบที่การการพูดคุย และการเจรจาหาข้อยุติในตรงกลางที่ทุกฝ่ายยอมรับได้ไม่ใช่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งยืน ข้างของตัวเองก้าวไกลก็ยืนหนึ่งหนึ่งสองนะครับพรรคฝ่ายตรงข้ามก็บอกว่าถ้าเองไม่ลื้อหนึ่งหนึ่งสองฉันก็ไม่ถอยนะครับฉันก็ไม่ร่วมด้วยคือสุดท้ายสภาพประเทศไทยตอนนี้มันเดดล็อกนะฮะมันเป็นอาการที่มัน ไปข้างหน้าก็ไม่ได้ซ้ายก็ไม่ได้ขวาก็ไม่ได้ถอยหลังก็ก็ไม่ได้ สรุปแล้วยังไงกันต่อไปอะฮะ
คุณหลุยส์คาโลบอกว่าไม่เชื่อว่ามีงูเห่าของพรรคก้าวไกลจะมากพอครับ คุณคะ พรรคก้าวไกลเราก็ต้องยอมรับนะว่าการสมัคร การรับ การสมัครสส การรับคนที่เข้ามาเป็นผู้สมัครสสของเขาเนี่ย มันก็เร่งรีบนะ เรื่องของอุดมการณ์เนี่ย มันก็ไม่ได้คัดกันขนาดนั้นนะ ต้องยอมรับนะคะ ทั่วประเทศเนี่ยเขาก็ไม่ได้คัดได้แบบถ่องแท้กันทุกคนเลยนะคะ พรรคก้าวไกล
เออ
อืม
เติมนิดนึงครับพี่ตาครับถ้าอย่างงูเห่าพรรคก้าวไกลเนี่ย
ค่ะ
เราก็อย่าอย่าลืมนะก็มีงูเห่าของพรรคเพื่อไทยด้วยนะครับ
อ่า
แล้วแล้วไม่น้อยนะฮะเยอะด้วยนะครับ
งูเห่ามันมีมันมีหมดแล้วครับ <laughs> พี่แจ็ค พี่แจ็คคงรู้ดีนักการเมืองเนี่ยคือคือโอเคเรามาเรามานิยามของงูเห่า คือคือคือผมอย่างที่ผมบอกอะฮะการเมืองนักการเมืองไม่มีมิตรแท้และศัตรูวิถาวรทางการเมืองนะครับวันนี้เงื่อนไขทางการเมืองมันตกลงตรงไหนนะครับเขาก็จะทำตรงนั้นแหละนะครับวันพรุ่งนี้เงื่อนไขมันเปลี่ยนไปเขาก็เปลี่ยนขั้วได้นะครับพรรคการเมืองนักการเมืองหลายๆคนที่มีชื่อเสียงเป็นรัฐมนตรีนายกรัฐมนตรีผู้ปัจจุบันเนี้ย ก็ผ่านมาไม่น้อยกว่า สองสาม พรรคใช่ไหมครับหลายคนก็เป็นศิษย์เก่าของพรรคประชาธิปัตย์ใช่ไหมพี่แจ็ค นะปัจจุบันเนี่ยหลายคนก็เป็นศิษย์เก่าของพรรคเพื่อไทยนะครับออกจากพรรคเพื่อไทยไปแล้วไปตั้งพรรคอื่นนี่ยังกลับมาพรรคเพื่อไทยก็มี
ใช่ครับ
ฉะนั้นผมคิดว่าเรื่องนี้มันมันมันคงไม่ได้มองว่าวันนี้มีทุกพรรคแน่นอนฮะงูเห่านะครับจะเป็นงูเห่างูดินงูเขียวอะไรก็แล้วแต่แต่ว่ามันก็เป็นเรื่องของการเมืองทีนี้อย่างที่บอกฮะการเมืองผมไม่สนใจตรงที่ว่าเขาจะไปเปลี่ยนขั้วไปเปลี่ยนขั้วมาก็ตามแต่ผมสนใจว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดคือขณะนี้คุณต้องปักธงว่าเป้าหมายของประเทศคุณต้องทำเพื่ออะไรนะครับแล้วมันต้องเร็วด้วยนะครับแล้วมันจะต้องทำทุกอย่างให้มันทันกับเหตุการณ์ทันกับสิ่งที่มันเปลี่ยนแปลงของโลกนะครับมันช้าไม่ได้ครับ